สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวสืบเนื่องจากในตอนล่าสุด ซึ่งนั่นก็คือการปรากฏตัวของเทพตะวัน ซึ่งก็แน่นอนนะว่าคำว่าตะวันและก็ดวงอาทิตย์เนี่ยความหมายมันก็จะเหมือนกันแล้วก็เป็นอย่างเดียวกันใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าการปรากฏตัวของเทพตะวันเนี่ยหลังจากที่ในตอนนี้เขานั้นเริ่มไล่ล่ากลุ่มหมวกฟาง หลังจากนี้จะได้มีการต่อสู้กันระหว่างเทพตะวัน ที่เป็นคนยักษ์ที่ปรากฏตัวมันตอนล่าสุด กับเทพดวงอาทิตย์นิกะ ซึ่งนั่นก็คือลูฟี่ที่ในตอนนี้ใช้ร่างเกียร์ห้าอยู่หรือไม่ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าในตอนนี้เนี่ยเทพตะวันนั้นกำลังไล่ล่าพวกลูฟี่ ซึ่งที่น่าแปลกใจนั่นคือเรื่องราวที่ว่าพวกลูฟี่เนี่ยทำไมต้องวิ่งหนีเทพตะวันในขนาดนั้น เพราะว่าถึงแม้เทพตะวันนั้นจะมีขนาดตัวที่มันใหญ่เนี่ย แต่ว่าพวกลูฟี่ พวกเขานั้นก็เคยต่อสู้กับออสมาแล้ว เพราะฉะนั้นแค่เรื่องขนาดตัวนั้นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์โอดะทำให้พวกลูฟี่นั้นกลับไปที่ปราสาทเลโก้อีกครั้งเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวให้พวกลูฟี่ได้ต่อสู้กับเทพตะวันที่นั่นหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ดูในตอนนี้เทพตะวันเนี่ยเขานั้นสร้างทุกอย่างขึ้นมาจากเลโก้ แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะมันเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องราวที่น่าสนใจที่สุด เพราะว่าที่น่าสนใจที่สุดในคือเทพตะวันเนี่ยเขานั้นสร้างทุกอย่างขึ้นมาในแบบตำนานนอร์สไม่ว่าจะเป็นต้นอิกดาซิลงูยักษ์ยอมเหมือนกันที่โผล่มาในตอนล่าสุดอีกาของโอดิน และเราก็จะได้เห็นนะว่าเทพตะวันในตอนล่าสุดเนี่ยเขานั้นถือไม้เท้าเหมือนกับโอดินอีกด้วย มันก็เลยน่าสนใจนะว่าเทพตะวันคนนี้เนี่ยเขานั้นกำลังสวมบทบาทให้ตัวเองนั้นเป็นเทพโอดินหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้น นั่นก็หมายความว่าเทพตะวันเขานั้นต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวตำนานนอร์สซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องเล่าหรือว่านิทานอะไรพวกนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าการที่เทพตะวันนั้นรู้เรื่องราวพวกนี้เนี่ย นั่นก็หมายความว่าในตำนานหรือว่าเรื่องราวของเผ่าคนยักษ์มันก็ต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกันนะฮะกับเทพของตำนานนอร์สจนเทพตะวันนั้นนำมาใช้เป็นตัวอย่างในการสร้างโมเดลของเล่น แล้วก็จัดฉากต่างๆขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นเทพตะวันแห่งปราสาทเลโก้อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงไปสู่เอลบาฟของจริงเนาะเอลบาฟเนี่ยนอกจากเรื่องราวเทพดวงอาทิตย์มันอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเทพนอร์สแล้วก็ปรับเปลี่ยนแล้วปรับใช้แล้วบางอย่าง เพื่อใช้เรื่องราวตำนานนอร์สเป็นตัวอย่างแล้วก็ใช้มันเนี่ยในเรื่องราวที่เอลบาฟก็เป็นได้นะฮะ เพราะมันก็จะเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะว่าถ้าเกิดเรื่องราวเนี่ยจะบอกนะว่าเทพตะวันเขานั้นคิดเรื่องราวทั้งหมดมาด้วยตัวเอง และเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ได้ไปเหมือนเรื่องราวตำนานนอร์สซึ่งมันก็จะดูเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดไปสักหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเนื้อหาในปัจจุบัน มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เทพตะวันปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อปูเรื่องราวต่างๆ เพื่อไปสู่เนื้อหาในภาคเอลบาฟของจริงก็เป็นได้ และเทพตะวันในตอนล่าสุดที่ได้ไม่กล้าปรากฏตัวออกมาเนี่ยเขานั้นใส่หน้ากากอยู่แล้วก็เลยไม่เห็นนะว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าดูจากเนื้อหาในตอนล่าสุด เทพตะวันนั้นใส่ส้นสูงเพราะฉะนั้น มันก็เลยมีโอกาสพอสมควรที่เขาเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงซะมากกว่า เพราะว่าจากส้นสูงที่เทพตะวันนั้นใส่มาเนี่ยเราก็จะได้เห็นรูปร่างของเทพตะวันนะฮะที่มีรูปร่างตัวเล็กแล้วก็ผอม เหมือนกับสัดส่วนที่เป็นของผู้หญิงมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้เราในตอนนี้เทพตะวันเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องเพศสภาพหญิงชายและพวกนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่เป็นการบอกเรื่องราวอะไรสักเท่าไหร่ใช่ไหมฮะแต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือเทพตะวันเขานั้นกำลังไล่ตามพวกลูฟี่และมันมีโอกาสสูงมากที่ในตอนต่อไปเนี่ยเทพตะวันนั้นจะไล่ตามพวกลูฟี่ในทันและพวกเขาก็อาจจะได้มีการต่อสู้และก็ได้ปะทะกัน และนั่นก็อาจจะเป็นการต่อสู้ของคนยักษ์ซึ่งเป็นการเปิดเรื่องราวสู่ภาคเอลบ้าของกลุ่มหมวกฟางก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งการที่เขานั้นเรียกตัวเองว่าเทพตะวันเนี่ยมันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพลังความสามารถของเขา ซึ่งก็น่าคิดนะว่าถ้าเกิดเทพตะวันเขานั้นมีความสามารถเกี่ยวกับความร้อนและพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้การต่อสู้หลังจากนี้ลูฟี่นั้นเสียเปรียบหรือเปล่า เพราะว่าถึงแม้ในตอนนี้ลูฟี่นั้นจะมีความสามารถผลปีศาจที่มันตื่นขึ้นเนี่ยแต่ว่าร่างกายของเขานั้นก็ยังเป็นยางและยางนั้นก็ยังแพ้ความร้อนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทพตะวันนั้นมีความสามารถความร้อนและลูฟี่ที่เป็นเทพดวงอาทิตย์นิกานั้นได้ต่อสู้ขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นลูฟี่น่าจะเสียไปความร้อนหรือว่านั่นจะเป็นการปูเรื่องราวให้ลูฟี่เขานั้นใช้ความสามารถดวงอาทิตย์นิกาเพื่อใช้รับมือกับความร้อนและพวกนี้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเทพดวงอาทิตย์ถึงแม้ร่างกายของเขานั้นจะเป็นยางก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเทพดวงอาทิตย์จะมาพ่ายแพ้ต่อความร้อนอะไรแบบนี้มันก็จะดูเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดและก็ตลกไปสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเทพดวงอาทิตย์แต่เขานั้นกลับมาพ่ายแพ้ความร้อนอะไรแบบนี้ซะงั้น มันก็เลยทำให้การต่อสู้ระหว่างเทพตะวันและเทพดวงอาทิตย์มันน่าลุ้นและก็น่าสนใจนะว่าจะเป็นการต่อสู้ที่มันขนาดไหน เพราะว่าลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าเขานั้นสามารถกลายร่างยักษ์เพื่อต่อสู้กับศัตรูอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันน่าสนใจนะว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นลูฟี่นั้นจะขยายร่างยักษ์เพื่อต่อสู้กับเทพตะวันในขนาดตัวที่มันเท่ากันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะน่าสนุกเนาะลูฟี่เขานั้นสามารถขยายร่างยักษ์ในการต่อสู้เผ่าคนยักษ์และนั่นก็อาจจะเป็นการแสดงเห็นนะว่าเทพดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นของจริงแล้วก็แข็งแกร่งขนาดไหน เพราะว่าดูจากเรื่องราวในปัจจุบันเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าเทพตะวันเขานั้นแค่เล่นสนุกแล้วก็ทำบ้านตุ๊กตาเท่านั้นเพราะพวกลูฟี่ที่ถูกลักพาตัวมาเนี่ยก็ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเทพตะวันเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเทพตะวันเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับเด็กเผ่าคนยักษ์ที่เล่นบ้านตุ๊กตาอะไรแบบนี้และการต่อสู้หลังจากนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการต่อสู้ที่พอรู้ผลแพ้ชนะพวกเขาอาจจะเข้าใจกันและก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันอะไรขนาดนั้นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะว่าการปะทะกันระหว่างเทพตะวันและเทพดวงอาทิตย์การต่อสู้ในครั้งนั้นจะเป็นแบบไหนและเทพตะวันนั้นจะมีความสามารถอะไรบ้างโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ